ถ้าวันหนึ่ง ผู้ชายชราข้างถนนที่คุณเมตตากลับกลายเป็นพ่อของคนที่คุณรัก และเขาไม่ได้มาทดสอบน้ำใจ แต่กำลังทดสอบชะตาชีวิตของคุณ จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าการช่วยคนเพียงครั้งเดียว เปิดประตูสู่คำสาปที่ถูกซ่อนมาหลายชั่วอายุคน เรื่องนี้เริ่มจากความสงสาร แต่จบด้วยเลือดน้ำตาและความลับของครอบครัวที่ไม่มีใครกล้าเอ่ยถึง พ่อสามีปลอมเป็นขอทานทดสอบว่าที่ลูกสะใภ้และจุดจบที่คาดไม่ถึง ยามบ่ายในหมู่บ้านเล็กๆ แดดร้อนจัดจนพื้นดินแตกร้าว เสียงจักจั่นร้องระงมอยู่เหนือคันนา หญิงสาวชื่อมีนาเดินถือถุงข้าวสารกลับจากตลาด เหงื่อไหลซึมผ่านขมับเธอยกมือปาดอย่างรำคาญ หน้าร้านชำเก่าๆมีชายชรานั่งอยู่บนพื้น เสื้อผ้าเก่าขาดรุ่ยกลิ่นเหงื่อและฝุ่นผสมกันอย่างฉุนจมูก มือเหี่ยวย่นยื่นออกมาพร้อมเสียงขอเบาๆ ช่วยข้าวสักคำเถอะลูก มีนาหยุดชั่วขณะ สายตาเธอเต็มไปด้วยความลังเล เธอกวาดมองรอบๆไม่มีใครอยู่ ลมหอบฝุ่นเข้าตาเธอกระพริบทีๆ เธอเหลียบมองถุงข้าวในมือ เสียงในหัวบอกให้เดินต่อ แต่เสียงอีกด้านกระซิบช่วยเขาเถอะ สุดท้ายเธอวางถุงลงเปิดฝาหยิบข้าวหนึ่งกำมือ ส่งให้ชายชราอย่างลังเล ชายชรายิ้มมุมปากดวงตาใต้รอยเหี่ยวย่นเป็นประกายบางอย่าง ขอบใจนะลูกสาว เสียงนั้นทำให้มีนาขนลุก มันฟังดูคุ้นเคยอย่างประหลาด หัวใจเธอเต้นแรงโดยไม่เข้าใจเหตุผล ชายชราก้มหน้ากินข้าวทีละคำ มีนามองเขาอย่างสงสารแต่ก็รู้สึกไม่สบายใจ เธอรู้สึกเหมือนกำลังถูกต้องมองกลับอยู่ลึกๆ ลมพัดแรงขึ้น ผ้าห่มเก่าที่คลุมไหล่ชายชราปลิวออก เผยให้เห็นเสื้อเชิ้ตสีขาวที่ซ่อนอยู่ข้างใน เสื้อแบบเดียวกับที่พ่อของว่าที่สามีเธอชอบใส่ทุกวัน มีนาตัวแข็งทื่อ เสียงหัวใจดังในหูราวกับกลอง ชายชราค่อยๆเงยหน้าขึ้นเต็มตา รอยยิ้มที่เผยออกมาไม่ใช่รอยยิ้มของคนแปลกหน้า จำข้าได้ไหม มีนา เสียงนั้นต่ำลึกและเต็มไปด้วยอำนาจที่คุ้นเคย เธอถอยหลังโดยไม่รู้ตัว เท้าสะดุดกับหินล้มลงเสียงถุงข้าวกระจาย ฝุ่นคลุ้งลอยในอากาศ ทุกอย่างราวกับหยุดนิ่ง ในดวงตาชายชรามีแววของการทดสอบ แต่ก็มีบางสิ่งที่ลึกลับกว่านั้น เขาเอื้อมมือมาหาเธอช้าๆ ข้าแค่อยากรู้ ว่าลูกสะใภ้ของข้าจะเห็นค่าคนจนอย่างไร แต่ในแวบนั้นเอง มีนามองเห็นเงาอีกเงาหนึ่งสะท้อนจากด้านหลังชายชรา เป็นเงาของผู้ชายอีกคน ที่ยืนอยู่โดยไม่มีร่าง เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นใกล้หูเธอ เขาไม่ใช่พ่อสามีของเจ้าอีกแล้ว มีนาแข็งค้างอยู่ตรงนั้น เสียงหัวใจของเธอดังก้องในอกราวกับจะทะลุออกมา เธอหายใจทีเหงื่อเย็นไหลตามแนวสันหลัง สายตาไม่กล้ากระพริบมองเงาดำนั้นที่ยังคงนิ่งอยู่ข้างหลังชายชรา เงานั้นไม่ขยับแต่กลับมีลักษณะเหมือนกำลังมองตรงมาที่เธอ ไม่มีใบหน้าไม่มีดวงตามีเพียงรูปร่างคล้ายมนุษย์ที่สั่นระริก ลมเย็นพัดวูบผ่านร่างทำให้มีนาขนลุกซู่ กลิ่นคาวคลุ้งในอากาศราวกับกลิ่นเลือดผสมกับกลิ่นสนิม ชายชราก้มหน้าอีกครั้งมือที่เหี่ยวย่นจับช้อนขึ้นอย่างช้าๆ เสียงโลหะกระทบชามดังกังวานผิดธรรมชาติ เจ้ากลัวสิมีนาเขาพูดเสียงเรียด แต่ข้าก็กลัวเหมือนกัน ตอนที่ถูกเขาทำให้เป็นแบบนี้ เธอขมวดคิ้วน้ำเสียงนั้นเริ่มแปรเปลี่ยน ไม่ใช่เสียงของพ่อสามีที่เธอรู้จักอีกต่อไป เสียงนั้นเต็มไปด้วยความโกรธความเจ็บปวดและความอาฆาต เธอค่อยๆถอยหลังมือสั่น แต่เท้ากลับเหยียบโดนเศษแก้วบางอย่างที่วางอยู่บนพื้น เสียงแตกดังแกร้งก้องสะท้อนในตรอกเงียบ ชายชราหันขวับทันที สายตาเขาแดงก่ำเหมือนเปลวไฟในยามค่ำ อย่าหนี เขาพูดด้วยเสียงสั่นพร่า เจ้าต้องรู้ ว่าความจริงในบ้านนั้นเป็นอย่างไร มีนาส่ายหน้าน้ำตาเริ่มคลอ เธออยากจะตะโกนอยากจะวิ่งแต่ร่างกลับไม่ขยับ เหมือนถูกแรงบางอย่างรั้งไว้ ชายชราลุกขึ้นช้าแต่มั่นคง ทุกย่างก้าวของเขามีเสียงคล้ายโซ่เหล็กกระทบพื้น เขา คนที่เจ้าจะแต่งด้วย เสียงนั้นสั่นสะท้าน เขาไม่ได้เป็นอย่างที่เจ้าคิด ลมหยุดพัด โลกทั้งใบเหมือนเงียบงัน มีนาได้ยินเพียงเสียงหัวใจของตัวเองกับเสียงลมหายใจของชายตรงหน้า เขาเงยหน้าขึ้นเผยให้เห็นดวงตาเต็มไปด้วยเลือด เขาเป็นคนฆ่าข้า มีนาตะลึงงัน เธอถอยหลังชนกำแพง หัวสมองหมุนคว้าง ภาพของพ่อสามีผู้ใจดีที่เคยหัวเราะกับเธอเมื่อสัปดาห์ก่อนผุดขึ้นในหัว แต่ตอนนี้ภาพนั้นกลับถูกแทนที่ด้วยใบหน้าชายชราผู้ตายซ้ำๆในความคิด ไม่ ไม่จริง เสียงเธอสั่น พ่อเขายังอยู่ ท่านยังอยู่ในบ้าน ชายชรายิ้ม รอยยิ้มกว้างจนถึงแก้มทั้งสองข้าง อยู่ติงหรือ เขากระซิบ แล้วเงาดำข้างหลังเขาก็เริ่มเคลื่อนไหว มันคืบคลานเข้าหามีนาอย่างเงียบงัน กลิ่นเหม็นชื้นของเนื้อเน่าลอยมาแต่จมูก เธอพยายามหันหนีแต่แขนกลับถูกจับแน่นด้วยมือเย็นเฉียบ สัมผัสนั้นเหมือนน้ำแข็งแทรกเข้าใต้ผิว เธอกรีดร้องสุดเสียง แต่เสียงกลับสะท้อนกลับมาเหมือนถูกกลืนหายไปในอากาศ ดวงตาชายชราจ้องตรงมาที่เธอ หากเจ้ารักเขาจริง เจ้าต้องรู้ความจริงทั้งหมด เงาดำคลุมตัวเธอทั้งร่าง ในความมืดเธอได้ยินเสียงอีกเสียงหนึ่ง เสียงของผู้ชายหนุ่ม คุ้นเคยจนหัวใจแทบหยุดเต้น มีนา อย่าเชื่อเขา เสียงนั้นคือเสียงของคนรักเธอเองแต่ทำไมมันถึงดังมาจากเงาดำตรงหน้า มีนาหยุดหายใจชั่วขณะ เสียงนั้นชัดเจนเกินกว่าจะเป็นภาพหลอน น้ำเสียงอ่อนโยนที่เธอคุ้นเคยกลับแฝงไปด้วยความสิ้นหวัง ในความมืดนั้นเธอรู้สึกถึงแรงดึงเบาๆที่ข้อมือ ราวกับมีใครบางคนพยายามพาเธอหนี เธอกระพริบตาถี่ๆพยายามมองให้ชัด แสงริบหรี่จากช่องไม้แผ่นหนึ่งส่องลอดเข้ามา เผยให้เห็นใบหน้าขาวซีดของชายหนุ่ม วินคู่หมั้นของเธอ แต่ใบหน้านั้นไม่เหมือนเดิม ใต้ตาเขามีรอยคล้ำลึกผิวซีดจนแทบโปร่งแสง และดวงตา ดวงตาที่เคยอบอุ่นบัดนี้กลับว่างเปล่า วิน นั่นเธอใช่ไหม เสียงมีนาสั่นสะท้าน ชายหนุ่มไม่ตอบเพียงยกมือขึ้นแตะริมฝีปาก อย่าพูด เขายังอยู่ตรงนี้ มีนาหันขวับไปมอง ชายชรานั่งนิ่งอยู่กับที่ แต่เงาดำข้างหลังกลับเติบโตขึ้นราวกับดูดแสงทุกอย่างรอบตัว เงานั้นเริ่มเปลี่ยนรูปร่างกลายเป็นร่างของชายอีกคน ในมือของมันมีดวงไฟสีแดงเรืองเรืองลอยอยู่เหนือฝ่ามือ เสียงของชายชราแหบพร่า ข้าบอกแล้วมีนา เขาไม่ได้เป็นคนที่เจ้าคิด แสงไฟนั้นเริ่มเผยภาพ ภาพของคืนหนึ่งในบ้านหลังใหญ่ วินยืนอยู่กลางห้องพร้อมชายสูงวัยที่หน้าคล้ายพ่อเขา เสียงทะเลาะกันดังขึ้นเสียงของวินเต็มไปด้วยความโกรธ พ่ออย่ามายุ่งกับชีวิตผมอีก จากนั้นเป็นเสียงดังสนั่น ร่างชายสูงวัยล้มลงกับพื้น เลือดแดงฉานไหลจากศีรษะ วินยืนนิ่งตัวสั่นมือเขาถือค้อนเปื้อนเลือด มีนาปิดปากร่างเธอสั่นเทา ภาพนั้นเหมือนมีชีวิตจริงตรงหน้า กลิ่นคาวเลือดเหมือนลอยออกมาจากภาพนั้นเอง เธอถอยหลังจนแผ่นหลังชนกำแพงเย็นเฉียบ ไม่ มันไม่จริงวินไม่มีวันทำแบบนั้น เสียงเธอสั่นระรัว แต่วินที่ยืนอยู่ตรงหน้ากลับหลบสายตา ฉันไม่ได้ตั้งใจ มันเป็นอุบัติเหตุ น้ำเสียงของเขาเบาเหมือนสายลม แต่เต็มไปด้วยความเศร้าและความกลัว ชายชราลุกขึ้นช้าๆ เสียงข้อกระดูกขยับดังกรอบแกรบ อุบัติเหตุหรือเจตนามันไม่ต่างกันหรอกลูกสาว เขาเดินเข้ามาใกล้ทีละก้าว ลมหายใจของมีนาเริ่มติดขัด ทุกก้าวที่เขาเดินมากลิ่นดินชื้นและกลิ่นศพยิ่งเข้มข้น เจ้าจะยังแต่งกับเขาอยู่หรือ คำถามนั้นเหมือนคมมีดเฉือนใจ น้ำตาไหลอาบแก้มเธอส่ายหน้าแรง ฉัน ฉันไม่รู้แล้วว่าอะไรจริง ทันใดนั้นเงาดำข้างหลังชายชราเคลื่อนไหวอีกครั้ง มันแยกร่างออกจากเขากลายเป็นรูปร่างที่เหมือนวินอีกคน แต่ใบหน้าของมันบิดเบี้ยวเหมือนถูกเผาครึ่งหนึ่ง มันจ้องมีนาดวงตาเต็มไปด้วยความเกลียดชัง อย่าเชื่อเขา ฉันต่างหากที่ถูกฆ่า เสียงของเงาดังก้องสะท้อนในอากาศ ภาพทุกอย่างรอบตัวเริ่มบิดเบี้ยว พื้นดินสั่นสะเทือนเสียงหวีดแหลมดังราวกับโลหะเสียดสีกัน มีนากรีดร้องสุดเสียง ภาพของวินสองคนปรากฏตรงหน้า คนหนึ่งมีเลือดเปื้อนมือ อีกคนมีเงาดำคลุมทั้งร่าง ทั้งคู่ตะโกนชื่อเธอพร้อมกัน มีน เธอปิดหูหลับตาแน่น โลกทั้งใบหมุนคว้าง เสียงทุกอย่างเงียบลงเหลือเพียงเสียงลมหายใจของเธอเอง เมื่อเธอลืมตาขึ้นอีกครั้ง เธออยู่ในห้องนอนของบ้านหลังใหญ่ กลิ่นธูปอวนอยู่ในอากาศ ข้างเตียงมีกรอบรูปของพ่อสามี พร้อมพวงมาลัยดอกดาวเรืองที่เริ่มแห้ง และตรงปลายเตียงนั้น มีชายหนุ่มยืนหันหลังให้เธอ เสียงเขาเบาอ่อนโยน เหมือนเดิม มีนา วันนี้ครบเจ็ดวันแล้วนะ มีนาชะงักงันในทันทีที่ได้ยินคำว่าครบเจ็ดวัน คำพูดนั้นเย็นวาบลงไปถึงกระดูกสันหลัง เธอค่อยๆเงยหน้ามองรอบห้อง ม่านสีครีมปลิวเบาๆจากลมที่ลอดเข้ามาทางหน้าต่าง แสงยามเช้าดูหม่นลงราวกับถูกกรองด้วยเงา เธอขยับริมฝีปากจะพูดแต่เสียงกลับแผ่วเบาจนแทบไม่ได้ยิน เจ็ดวัน หมายความว่าอะไรวิน ชายหนุ่มหันกลับมาช้าๆ ใบหน้าของเขานิ่งสงบแต่ในดวงตากลับว่างเปล่าเหมือนผิวน้ำที่ไม่มีเงา เขามาหาเราเมื่อคืน เสียงของเขาราบเรียบจนน่ากลัว พ่อ เขายังไม่ไปไหน หัวใจของมีนาเต้นแรง อย่าพูดแบบนั้นวินอย่าพูดว่าเขายังอยู่ เธอส่ายหน้าแรงน้ำตาเริ่มเอ่อขึ้นโดยไม่รู้ตัว แต่ชายหนุ่มกลับก้าวเข้ามาใกล้ แสงแดดที่ลอดผ่านบานหน้าต่างส่องกระทบใบหน้าเขา และเธอเห็นมันชัดเจน เงาของเขาไม่ขยับตามร่าง เธอถอยหลังทันที วิน เธอไม่มีเงา เสียงของเธอสั่นสะท้าน ชายหนุ่มนิ่งไปชั่วครู่ก่อนจะยกยิ้มจางๆ บาง ฉันอาจไม่มีมันอีกต่อไปแล้ว มีนาปิดปากกลั้นเสียงสะอื้น ลมหายใจติดขัดจนรู้สึกเหมือนอากาศในห้องหายไป วินอย่าพูดแบบนั้นเธอยังอยู่เธออยู่ตรงนี้กับฉันจริงๆใช่ไหม ชายหนุ่มก้มหน้าลง เงาของเขาเริ่มกระเพื่อมบนพื้นเหมือนละลายไปกับแสง ฉันอยู่ แต่ไม่เหมือนเดิม เขาเกื้อมือมาสัมผัสแก้มของเธอ มือเย็นจัดเหมือนน้ำแข็งแนบผิว ฉันต้องอยู่เพื่อรอคำตอบจากเธอ มีนาสันงันคำตอบอะไร ว่าเธอจะอยู่กับฉัน แม้ว่าความจริงทั้งหมดจะเปิดเผย น้ำเสียงของเขาอ่อนลง แต่แววตากลับมีบางอย่างซ่อนอยู่ ความเศร้าความกลัวและความผิดที่ฝังลึก ก่อนที่เธอจะตอบเสียงกระแทกจากชั้นล่างก็ดังขึ้น จุบ เสียงเหมือนของหนักตกพื้น ทั้งคู่หันมองพร้อมกัน วินชะงักเล็กน้อยก่อนจะพูดเสียงเบา เขามาแล้ว มีนากลืนน้ำลาย ใครมา พอ เสียงฝีเท้าหนักดังขึ้นทีละก้าวบนบันไดไม้ จึก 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 ทุกก้าวเหมือนกระแทกลงตรงกลางอกของเธอ กลิ่นธูปเข้มขึ้นจนแสบจมูก ไฟในห้องสั่นไหวราวกับใครบางคนพัดลมร้อนเข้ามา มีนาจับแขนวินแน่น แต่แขนเขาเย็นเฉียบราวกับสัมผัสกับอากาศ เธอเริ่มรู้สึกถึงสิ่งผิดปกติ มือเธอทะลุผ่านแขนเขาไปครึ่งหนึ่ง วิน เธอกรีดร้อง ชายหนุ่มไม่ขยับ เพียงหันไปมองบันไดที่ประตูห้องเปิดออกช้าๆ ชายชราปรากฏตัวในเงาไฟสลัว สวมเสื้อสีเดียวกับวันที่เธอพบเขาครั้งแรกในคราบขอทาน แต่ตอนนี้ผิวเขาขาวซีดเหมือนกระดาษ ดวงตาสีดำสนิทไม่มีแววชีวิต มีนา เสียงของเขาดังขึ้นช้าๆ ลูกจำได้ไหมว่าใครเป็นคนให้ข้าวข้าวันวันแรก เธอสั่นเทาน้ำตาไหลอาบแก้ม หนูจำได้ หนูแค่ เจ้าเมตตาข้า เสียงเขาเริ่มเปลี่ยนเป็นเสียงกระซิบหลายชั้นซ้อนกัน แต่เจ้ารู้ไหมว่าความเมตตานั้นคือสิ่งที่ทำให้ข้ากลับมา ลมห้องเย็นลงอย่างฉับพลัน เปลวไฟธูปดับลงพร้อมกันหมด ทุกอย่างมืดสนิทเหลือเพียงแสงเรืองจางจากรูปถ่ายบนหิ้ง วินพูดขึ้นเบาๆ พ่อ อย่าทำแบบนี้ แต่ชายชรากลับหัวเราะเสียงหัวเราะต่ำและยาว ข้าตายโดยไม่มีใครขอโทษไม่มีใครยอมรับ แล้วเจ้าจะไปไหนได้วิน มีนาเริ่มมองเห็นบางสิ่งบนพื้น เงาดำจากใต้เท้าชายชราเริ่มเลื้อยเข้าหาวิน มันพันขาเขาไว้แน่นเหมือนโซ่เหล็ก วินพยายามดิ้นแต่ยิ่งดิ้นเงาก็ยิ่งรัดแน่นขึ้น อย่า ปล่อยเขา มีนาตะโกนสุดเสียง เธอพุ่งเข้าหาชายชราผลักเขาเต็มแรง แต่ร่างนั้นกลับไม่ขยับราวกับเธอผลักอากาศ ชายชราหันมามอง เจ้าจะเลือกช่วยเขา หรือจะหนีไปจากคำสาปนี้ น้ำเสียงของเขาเยือกเย็น ถ้าเจ้าช่วย เจ้าก็จะเป็นเหมือนเขา มีนาเงตเสียงหัวใจเธอเต้นแรงในความมืด เธอมองไปที่วินที่กำลังถูกเงาดำกลืน แววตาเขาวิงวอน ริมฝีปากเขาขยับพูดคำเดียว ช่วยฉัน น้ำตาเธอร่วงลงบนพื้นไม้ เธอก้าวไปข้างหน้า แต่ในวินาทีนั้นเอง เสียงหนึ่งกระซิบขึ้นข้างหูเธออีกครั้ง เสียงของชายชราในคราบขอทานวันนั้น บางคำขอ ต้องจ่ายด้วยชีวิตของเจ้าเอง มีนาตัวสั่นสถานเสียงกระซิบนั้นแผ่วเบาแต่แทรกซึมเข้าลึกในจิตใจ ลมหายใจของเธอหนักอึ้งราวกับอากาศในห้องกลายเป็นของเหลวหนืด ทุกอย่างรอบตัวนิ่งสนิทเงียบจนได้ยินเสียงเลือดไหลในหูของตนเอง แต่เงาดำยังคงคืบคลานกลืนกินร่างของวินช้าๆ อย่าทำเขาเลย เขาสำนึกแล้ว เสียงมีนาแผ่วจนแทบไม่ออกจากลำคอ ชายชรามองเธอดวงตานั้นเต็มไปด้วยความเศร้าและความโกรธในเวลาเดียวกัน สำนึก เขากล่าวช้าๆ เจ้ารู้ไหมข้าร้องขอชีวิตจากเขา ข้าร้องเรียกเขาในวินาทีสุดท้าย เสียงนั้นขาดห้วงเหมือนออกมาจากลำคอของคนที่ยังไม่หลุดจากความเจ็บปวด มีนาก้มหน้าลงน้ำตาไหลอาบแก้ม เขากลัว เขาเสียใจจริงๆ ชายชรายิ้มรอยยิ้มนั้นเต็มไปด้วยความเจ็บช้ำ กลัว หรือกลัวเพราะความจริงกำลังเปิดเผย วินพยายามเปล่งเสียง พอ ผมไม่อยากฆ่าท่านผมแค่ ผมแค่ผลัก ผมโมโห เสียงเขาสั่นร่างสั่นเทิมในเงาดำที่รัดแน่นรอบขาและแขน ผมเสียใจผมฝันถึงท่านทุกคืนได้ยินเสียงท่านขอขมาในหัว ผมไม่ได้หลับเลยสักคืน ชายชราเงียบไป มือเหี่ยวย่นยกขึ้นช้าๆก่อนจะกำหมัดแน่น สายเกินไปแล้ว เสียงของเขาเปลี่ยนเป็นแหบพร่า เมื่อเลือดได้แตะพื้นดิน ไม่มีการย้อนคืน ในวินาทีนั้นเงาดำที่พันร่างวินก็รัดแน่นขึ้นอีก เสียงแตกดังกรอบแกรบของกระดูกดังสนั่นในห้อง มีนากรีดร้องสุดเสียงเธอพุ่งเข้าไปหาวิน แต่เมื่อมือเธอสัมผัสร่างเขาร่างนั้นกลับเย็นจนแทบช็อก ผิวของเขาเริ่มกลายเป็นเถ้าดำละลายไปกับเงาที่กลืนกิน ไม่ หยุด เธอร้องทั้งน้ำตา เธอจับแขนชายชราพยายามเขย่าให้เขาหยุด แต่ทันใดนั้นเธอกลับเห็นบางอย่างในดวงตาของเขา ภาพสะท้อนเล็กๆของหญิงสาว คนที่หน้าเหมือนเธอทุกประการ หญิงคนนั้นยืนอยู่ในบ้านหลังเดียวกันแต่ในยุคที่ต่างออกไป ในภาพนั้นเธอกำลังวางยาพิษลงในชามข้าวของชายแก่ มีนาถอยหลังตะลึง น่าไม่ใช่ฉัน แต่ภาพนั้นยังชัดเจนดวงตาของหญิงในภาพมองกลับมาที่เธอ ยิ้มบางๆอย่างเย็นชา ชายชราเอ่ยเบาๆ เจ้าคือเลือดของหญิงคนนั้น หลานของนาง เสียงเขาเศร้าจนหัวใจแทบแตก นางคือคนที่เริ่มต้นคำสาปนี้ เจ้าคือคนที่จะปิดมัน มีนาสั่น คำสาป ชายชราพยักหน้า ข้าไม่ได้ต้องการฆ่าเขาข้าแค่ต้องการหลุดพ้น แต่คำสาปนั้นจะจบ เมื่อเลือดของผู้ก่อเริ่มสำนึกด้วยหัวใจไม่ใช่คำพูด มีนามองมือของตนมือที่ยังเปื้อนฝุ่นและเลือดของวิน เธอกำหมัดแน่น ถ้าการสำนึกต้องแลกด้วยชีวิต งั้นขอยกให้ข้าเอง ชายชราจ้องเธอเงียบเงียบ เงาดำที่กลืนกินวินหยุดเคลื่อนไหวทันที ทุกอย่างนิ่งสงัด เธอเดินเข้าไปข้างหน้าช้าแต่มั่นคง อย่าทำแบบนี้ วินตะโกนสุดเสียง น้ำเสียงเขาเต็มไปด้วยความกลัวและสิ้นหวัง มีนาไม่ แต่เธอไม่หยุด เธอก้าวเข้าหาเงาดำนั้น ลมห้องเย็นจนกลายเป็นน้ำแข็งเธอรู้สึกถึงเลือดในตัวที่เริ่มแข็งตัว ขณะที่ปลายเท้าแตะขอบเงาเธอได้ยินเสียงกระซิบอีกครั้ง เจ้าพร้อมแล้วหรือ ข้าพร้อม ทันใดนั้นแสงสว่างจ้าก็พุ่งออกจากร่างของมีนา เงาดำแตกกระจายเป็นเศษควัน เสียงกรีดร้องของวิญญาณดังระงมไปทั่วห้อง วินล้มลงกับพื้นหายใจถี่เหมือนเพิ่งหลุดจากห่วงโซ่ที่มองไม่เห็น เมื่อทุกอย่างสงบลง ห้องทั้งห้องเงียบราวกับไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้น กลิ่นธูปหายไปเหลือเพียงกลิ่นลมเย็นจากหน้าต่าง วินหันมองรอบห้อง มีนาไม่มีเสียงตอบ เพียงเสียงลมแผ่วผ่านม่าน แสงแดดส่องผ่านฝุ่นที่ลอยอยู่กลางอากาศ และในอากาศนั้น มีละอองแสงเล็กๆลอยวนช้าๆ ก่อนจะรวมตัวกันเป็นรูปของหญิงสาวในชุดขาว เธอยิ้มเบาๆดวงตาเปล่งประกายอบอุ่น อย่าร้องไห้เลย เธอพูดเสียงแผ่ว ตอนนี้ เขาไปอย่างสงบแล้ว วินยื่นมือออกไปแต่ร่างของเธอกลายเป็นเพียงละอองแสง มีนาอย่าไป เธอมองเขาอีกครั้งยิ้มเศร้า สัญญากับข้าว่าจะไม่ให้ใครต้องเจ็บเพราะอดีตอีก แล้วเธอก็หายไปในแสงสว่างที่นุ่มนวล เหลือเพียงความเงียบ และชายหนุ่มที่นั่งคุกเข่ากับพื้นไม้ น้ำตาไหลอาบแก้มในห้องที่มีกลิ่นดอกดาวเรืองแห้งยังลอยอวนอยู่ แต่ข้างหลังเขา เงาของชายชราปรากฏขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ไม่ได้มองด้วยความโกรธ เพียงยิ้มบางๆก่อนจะเอ่ยเสียงแผ่ว คำสาปจบแล้ว แต่เรื่องของเลือดยังไม่จบ วินยืนนิ่งหูของเขาอื้อราวกับโลกทั้งใบหยุดหายใจ คำพูดสุดท้ายของชายชรายังคงก้องสะท้อนในหัว คำสาปจบแล้ว แต่เรื่องของเลือดยังไม่จบ เขาค่อยๆหันกลับไป รอยยิ้มของชายชราเลือนหายไปพร้อมกับแสงเรืองจาง เหลือเพียงเงามืดบนพื้นไม้เก่าๆ วินยืนมองอยู่นานจนกระทั่งเงานั้นค่อยๆละลายหายเข้าไปในพื้น เขาทรุดตัวลงขาอ่อนแรงจนทรุดกับพื้น มือของเขาสั่นเทาเมื่อมองไปที่จุดที่มีนาหายไป มีนา เขากระซิบ เสียงแหบและเต็มไปด้วยความว่างเปล่า ในหัวของเขายังเต็มไปด้วยภาพสุดท้าย แสงขาวที่กลืนเธอไปดวงตาที่มองเขาอย่างอบอุ่นแต่ไกลเกินเกื้อม เวลาผ่านไปไม่รู้กี่นาทีเสียงนาฬิกาเก่าบนผนังดังติ๊กติ๊ก แต่ทุกจังหวะเหมือนแทงเข้าหัวใจ เขารู้ว่าไม่มีทางย้อนกลับสิ่งใดได้อีกแล้ว รอบห้องกลับมาสงบ แต่ความสงบนั้นไม่ใช่ความสงบที่อบอุ่น เป็นความสงบที่เยือกเย็นเหมือนสุสาน ม่านหน้าต่างปลิวเบาๆ แต่ทุกการเคลื่อนไหวกลับชวนให้รู้สึกเหมือนมีใครจ้องมองอยู่ วินลุกขึ้นยืนอย่างยากลำบาก เขาเดินไปที่หิ้งบูชาซึ่งมีรูปของพ่อและพวงมาลัยแห้ง ในกรอบรูปนั้นดวงตาของพ่อดูนิ่งกว่าที่เคย รอยยิ้มจางที่เคยเห็นกลับกลายเป็นสีหน้าเรียบเฉย แสงแดดสาดผ่านกระจกทำให้เงาหน้าพ่อในรูปดูเหมือนขยับได้ เขาสะดุ้งถอยหลัง หัวใจเต้นแรงอีกครั้ง เงาใบหน้าในกรอบรูปขยับจริงๆ ริมฝีปากค่อยๆเปิดออก และเสียงที่เขารู้จักดีดังขึ้นช้าๆ ลูกชาย วินแทบหยุดหายใจ เขายกมือทาบอกความกลัวแล่นทั่วร่าง พ่อ ท่านไปแล้วไม่ใช่หรือ เสียงในรูปหัวเราะเบาๆ ข้าไปแล้วจริงแต่เลือดของข้ายังอยู่ในตัวเต้า และตราบใดที่เลือดนี้ยังไหล คำสาปของตระกูลเรายังไม่หมด วินยืนนิ่ง คำสาปของตระกูล เสียงนั้นหัวเราะอีกครั้ง ใช่ ตั้งแต่รุ่นของหญิงคนแรกที่เจ้ารักเธอคือหลานของคนที่ฆ่าบรรพบุรุษของเรา ทุกครั้งที่เลือดของตระกูลฆ่าแต่เลือดของนาง จะมีคนต้องตาย เจ้าเองก็รู้สึกใช่ไหมว่าทำไมทุกอย่างถึงเริ่มต้นตั้งแต่วันที่เจ้าพบเธอ บินก้มหน้า ภาพต่างๆหวนกลับเข้ามาในหัว วันที่เขาพบมีนาในตลาดกลางหมู่บ้าน วันที่พ่อเริ่มเตือนให้เขาหยุดความสัมพันธ์ วันที่เขาโต้เถียงและวันที่พ่อเสียชีวิตในคืนนั้น เขาหลับตาแน่น ไม่ มันไม่ใช่เพราะเธอมันเป็นเพราะผมเอง เสียงในกรอบรูปเงียบไปครู่หนึ่ง แล้วเอ่ยเบาๆ เจ้าพูดถูก มันเริ่มจากเจ้า แต่เจ้าจะจบมันได้หรือเปล่า ทันใดนั้นลมแรงพัดเข้ามาจากหน้าต่าง กระจกกรอบรูปแตกดังแกรง เศษแก้วกระเด็นกระจายทั่วพื้น เลือดจากมือตัดของวินหยดลงบนพื้นไม้ เลือดสีแดงเข้มซึมลงรอยแยกบนไม้ แล้วรอยแยกนั้นเริ่มเปลี่ยนเป็นสีดำ ลวดลายประหลาดโผล่ขึ้นบนพื้น เป็นวงกลมที่มีสัญลักษณ์คล้ายเครื่องหมายโบราณ รอยนั้นส่องแสงสีแดงเรืองรองอย่างน่าสะพรึง วินถอยหลังแต่ขาไม่ขยับ แรงบางอย่างดึงดูดเขาเข้าไปตรงกลางวง เสียงกระซิบดังรอบตัว เสียงของหลายคนทั้งชายหญิงทั้งแก่และหนุ่ม แทรกกันเป็นเสียงเดียวกัน เลือดของเจ้าคือกุญแจ ปิดหรือเปิดมันอยู่ที่เจ้า วินกัดฟันแน่น ข้าจะปิดมัน ข้าจะไม่ให้ใครต้องเจ็บอีก เขาใช้มีดเล็กที่วางอยู่บนหิ้งกรีดฝ่ามือตัวเองอีกครั้ง เลือดหยดลงตรงกลางวง ทันใดนั้นแสงสีแดงสว่างวาบไปทั่วห้อง พื้นสั่นสะเทือน เสียงหัวเราะเสียงร้องไห้และเสียงคำรามดังผสมกันจนแทบไม่แยกออก เงาดำลอยขึ้นจากพื้น เป็นร่างของชายหญิงมากมายในชุดโบราณ บางคนมีแผลที่คอบางคนมีเลือดอาบหน้า ทุกคนหันมามองเขา ดวงตาสีขาวซีดของพวกนั้นสะท้อนแสงแดงในวงสัญลักษณ์ หนึ่งในนั้น หญิงในชุดไทยโบราณ เดินออกมาช้าๆ เจ้าคือเลือดสุดท้าย เจ้าต้องเลือกว่าใครจะอยู่ใครจะหาย วินหอบหายใจแรง ข้าเลือกให้พวกเจ้าหายไปทั้งหมด ขอให้เธอกลับมาแทน ทันใดนั้นแสงจากวงสัญลักษณ์พุ่งขึ้นสู่เพดาน ร่างของบรรพบุรุษทุกคนเริ่มสลายเป็นควัน แต่เสียงกรีดร้องของพวกเขาแทรกเข้าในหัววินจนแทบระเบิด เขาล้มลงมือกุมศีรษะร้องอย่างทรมาน และในช่วงวินาทีสุดท้ายก่อนจะหมดสติ เขาเห็นแสงจางๆปรากฏขึ้นตรงหน้า หญิงสาวในชุดขาวยืนอยู่ในหมอก ยิ้มอ่อนโยนดวงตาเต็มไปด้วยแสงอบอุ่น วิน เจ้าทำได้แล้ว เสียงนั้นชัดเจนแต่ไกลออกไปเรื่อยๆ เธอยื่นมือมาสัมผัสใบหน้าเขาเบาๆ ก่อนที่ทุกอย่างจะดับวูบลง เมื่อวินลืมตาขึ้นอีกครั้ง เขานอนอยู่กลางลานวัดเก่าร้าง รอบตัวมีเศษเถ้าธูปและพวงมาลัยแห้งกระจัดกระจาย แสงอาทิตย์ส่องทะลุต้นโพใหญ่เหนือศีรษะ เขาค่อยๆลุกขึ้นมองรอบๆ ทุกอย่างดูสงบเกินจริง แต่บนพื้นดินตรงหน้า มีรอยมือเล็กๆฝังอยู่ในดิน รอยมือที่เปื้อนเลือดสีแดงจางๆ และตรงข้างรอยมือนั้น มีแหวนเงินวงหนึ่ง วงเดียวกับที่เขาเคยสวมให้มีนาในวันที่ขอเธอแต่งงาน วินค่อยๆก้มลงเก็บแหวนวงนั้นขึ้นมา โลหะเย็นเยียบแต่นุ่มนวลราวกับยังเก็บไออุ่นจากปลายนิ้วของเธอไว้ เขาจ้องมันอยู่นานแสงแดดสะท้อนบนผิวแหวนจนแสบตา ความทรงจำทั้งหมดหลั่งไหลกลับมาเหมือนสายน้ำ เสียงหัวเราะของมีนา กลิ่นดอกมะลิที่เธอชอบ และรอยยิ้มอ่อนโยนที่เขาไม่มีวันได้เห็นอีก ลมพัดผ่านเบาๆ ใบโพธิ์เหนือศีรษะพลิ้วไหวเสียงซู่ซ่าราวกับเสียงกระซิบจากอีกโลก อย่าร้องไห้เลย เสียงนั้นแผ่วแต่ชัดเจนในหัวใจ น้ำตาไหลอาบแก้มวินโดยไม่รู้ตัว เขาคุกเข่าลงกลางลานวัด ฝังแหวนวงนั้นลงในดินข้างรอยมือเล็กๆ อย่างระมัดระวัง ข้าจะไม่ลืม ไม่ใช่เพราะความเจ็บแต่เพราะเจ้าทำให้ข้ารู้จักการให้อภัย ขณะฝังแหวนแสงแดดยามบ่ายค่อยๆสาดลงบนพื้น นกตัวหนึ่งบินผ่านท้องฟ้ากว้างเสียงปีกของมันเบาแต่แจ่มชัด อากาศอบอุ่นขึ้นอย่างน่าประหลาด กลิ่นดอกดาวเรืองแห้งที่เคยจางกลับหอมขึ้นอีกครั้ง เหมือนกลิ่นจากวันที่เธอจากไป วินยืนขึ้นหันหลังให้วัดเก่าที่ตอนนี้สงบและสว่าง เงาของเขายืดยาวบนพื้นดิน ครั้งนี้มันเคลื่อนไหวตามร่างของเขาอย่างสมบูรณ์ ไม่มีรอยขาดไม่มีช่องว่างอีกต่อไป เขายิ้มบางๆก่อนจะเดินจากไปช้าๆ แต่ก่อนที่แสงจะลับขอบทุ่ง ลมแผ่วหนึ่งก็พัดมาจากด้านหลัง เสียงกระซิบสุดท้ายดังแผ่วในอากาศ คำสาปสิ้นสุดแล้ว เหลือเพียงความรักที่ไม่เคยตาย และเมื่อเสียงนั้นจางหาย โลกก็กลับสู่ความเงียบงาม พร้อมเรื่องราวของขอทานผู้ทดสอบลูกสะใภ้ที่กลายเป็นเพียงตำนาน เล่าขานกันในหมู่บ้านเล็กๆว่า บางครั้งสิ่งที่ทดสอบมนุษย์ไม่ใช่ความจนหรือความกลัว แต่คือความรักที่ต้องเลือกระหว่างการยึดติด หรือการปล่อยให้เป็นอิสระ